พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน ฉลองเทิดทูนไม้กางเขน บทอ่าน จากหนังสือกันดารวิถีบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ถึงเก้า เวลานั้น ชาวอิสราเอลออกเดินทางจากภูเขาโฮมุ่งสู่ทะเลต้นกกเพื่อเลี่ยงแผ่นดินเอโดม แต่ขณะที่อยู่ตามทาง ประชากรเริ่มหมดความอดทน จึงพากันบ่นว่าพระเจ้าและโมเสสว่า ทำไมท่านจึงพาพวกเราออกมาจากประเทศอียิปต์ให้มาตายในถิ่นทุรกันดารนี้เล่า ที่นี่ไม่มีทั้งน้ำและอาหาร พวกเราเบื่ออาหารจืดชืดนี้เต็มทีแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งงูพิษมากัดประชาชน ทำให้ชาวอิสราเอลตายเป็นจำนวนมาก คนทั้งปวงจึงไปหาโมเสสขอร้องว่า พวกเราทำบาปเพราะบ่นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าและบ่นว่าท่าน ขอท่านได้ทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทรงขจัดงูพิษเหล่านี้ออกไปเสียเถิด โมเสสจึงอ้อนวอนพระเจ้าเพื่อประชากร แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่โมเสสว่า จงทำงูโลหะติดไว้บนเสา ผู้ที่ถูกงูกัดและมองดูงูโลหะนั้นจะรอดชีวิต โมเสสจึงทำงูทองสำริดขึ้นติดไว้ที่เสา ผู้ที่ถูกงูกัดและมองดูงูทองสำริดนั้นก็รอดชีวิต บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยรบทที่สาม ข้อ สิบสามถึงสิบเจ็ด เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับนิโคเดมัสว่า ไม่มีใครเคยขึ้นไปบนสวรรค์ นอกจากผู้ที่ลงมาจากสวรรค์คือบุตรแห่งมนุษย์เท่านั้น โมเสสยกรูปงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร เพราะพระเจ้าทรงส่งพระบุตรมาในโลกนี้ มิใช่เพื่อตัดสินลงโทษโลกแต่เพื่อโลกจะได้รับความรอดพ้นเดชะพระบุตรนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ วันนี้พระศาสนาจักรกำหนดให้เป็นวันฉลองการเทิดทูนไม้กางเขน ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะถามว่าฉลองนี้เป็นฉลองอะไรแน่มีความเป็นมาอย่างไร วันนี้พ่อก็เลยขอนำข้อมูลจากวิกิพีเดีย เกี่ยวกับไม้กางเขนและการฉลองในวันนี้มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้เรารำลึกถึงตัวไม้กางเขนที่ทหารโรมันใช้ตรึงพระเยซูเจ้า ตัวไม้กางเขนเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ เพื่อช่วยเราให้รอดพ้น ส่วนในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เรารำลึกถึงองค์พระเยซูเจ้า ที่ได้รับการทรมานและถูกทหารโรมันตรึงไว้กับไม้กางเขน พระศาสนาจักรกำหนดให้เราทำการฉลองเทิดทูนกางเขน ในวันที่ สิบสี่ กันยายนของทุกปี ฉลองนี้ทำให้เรารำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญสามเหตุการณ์ได้แก่ หนึ่ง การพบไม้กางเขนแท้ของพระเยซูเจ้า โดยนบุญเฮเลนาพระราชมารดาของพระจักรพรรดิคอนสแตนติน สอง การอภิเษกพระวิหารที่จักรพรรดิคอนสแตนตินสร้างขึ้นมา ครอบพระคูหาของพระเยซูเจ้าและภูเขากันวาริโอ และสาม การนำไม้กางเขนแท้ กลับมายังกรุงเยรูซาเล็มในปีคริสตศักราช หกร้อยยี่สิบเก้า โดยพระจักรพรรดิเฮราคลิอุสแห่งไบแซนไทน์ หลังจากที่ไม้กางเขนนี้ตกไปอยู่ในมือของจักรพรรดิชาวเปอร์เซีย ชื่อครอสโร ที่สอง ในปีคริสตศักราช หกร้อยสิบสี่ ประมาณปีคริสตศักราช สามร้อยยี่สิบเจ็ด ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิคอนสแตนติน มการิอุสพระสังฆราชแห่งเยรูซาเล็ม สั่งให้มีการขุดค้นเพื่อทราบสถานที่แน่ชัด ของเนินกันวาริโอและสถานที่ฝังพระศพของพระเยซูเจ้า ในระหว่างที่มีการขุดค้น เขาได้พบไม้กางเขนที่ตรึงพระเยซูเจ้า พระสังฆราชมการิอุสเป็นผู้ยืนยันว่าไม้กางเขนที่พบ เป็นกางเขนอันที่ตรึงพระเยซูเจ้าแน่นอน นอกจากนั้นเขายังพบกางเขนอีกสองอันที่โจรสองคนถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ด้วย เพราะเหตุนี้จักรพรรดิคอนสแตนตินจึงได้สร้างวิหารขึ้น บนสถานที่อันเป็นที่ตั้งของเนินกันวาริโอและ พระคูหาดังที่กล่าวมาแล้ว เก้าปีต่อมาวิหารหลังนี้ จึงได้รับการอภิเษกโดยมีชิ้นส่วนของไม้กางเขน ประดิษฐานไว้ภายใน หนึ่งในสามของไม้ชิ้นนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่เยรูซาเล็ม อีกหนึ่งในสามถูกนำไปเก็บไว้ในวิหารซันตาโครเชที่กรุงโรม ส่วนอีกหนึ่งในสามถูกนำไปยังเมืองคอนสแตนติโนเปิล วันฉลองวันนี้ตรงกับวันอภิเษกวิหารที่ถูกสร้างครอบพระคูหา ของพระเยซูเจ้าไว้ในปีคริสตศักราช สามร้อยสามสิบห้า มีการฉลองสองวัน ถึงแม้พระวิหารจะได้รับการอภิเษกในวันที่ สิบสาม กันยายน แต่ตัวไม้กางเขนถูกนำออกมานอกวัด ในวันที่ สิบสี่ เพื่อให้บรรดาพระสงฆ์นักบวช และสัปบุรุษสามารถภาวนาต่อหน้าไม้กางเขนแท้ อีกทั้งเปิดโอกาสให้ผู้คน ได้มาคำนับไม้กางเขนนี้ด้วย ที่โรมมีการฉลองก่อนสิ้นศตวรรษที่เจ็ด พระสังคายนาครั้งที่สองที่เมืองนิเชอา เมื่อปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ได้แยกแยะเห็นความแตกต่างระหว่างคำว่าการให้ความเคารพและการนมัสการ ซึ่งหมายความว่าเรากราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เราให้ความเคารพ แก่ไม้กางเขน เราไม่ได้นมัสการไม้กางเขน เปตาวิอุสให้ข้อสังเกตว่า ความศรัทธาต่อไม้กางเขนไม่ใช่แก่นของศาสนา และไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็นที่สุดเพื่อความรอดพ้น ความหมายก็คือความศรัทธาต่อไม้กางเขนไม่ใช่ข้อความเชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่มีผลต่อความรอดพ้นแต่ประการใด การถวายเกียรติแด่รูปภาพเป็นการให้เกียรติแก่บุคคลที่อยู่ในรูปนั้น ดังนั้นเรานมัสการพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า มิใช่นมัสการไม้กางเขนที่แขวนพระองค์ กางเขนจึงเป็นเพียงทางให้เราผ่าน ไปถึงพระเยซูเจ้าเท่านั้นเอง ไม้กางเขนเป็นเครื่องหมาย และหน้าที่ของเครื่องหมายก็คือชี้ จะเป็นหนทาง สิ่งของ บุคคล หรือธรรมชาติก็แล้วแต่ เราไม่ได้ให้ความสนใจกับเครื่องหมายเท่าไรนัก เมื่อผ่านแล้วก็ผ่านไป ตัวอย่างเช่น เครื่องหมายจราจร ที่บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากลับรถ ห้ามแซง ห้ามจอดและอื่นๆ เมื่อเราผ่านเครื่องหมายนั้นไปแล้ว เราก็ไม่ได้กลับมาสนใจเครื่องหมายเหล่านั้นอีก แต่เราพุ่งความสนใจของเราไปที่เป้าหมายมากกว่า สำหรับคริสตชน ไม้กางเขนเป็นเครื่องหมายที่ชี้ไปยังพระเยซู ผู้ถูกตรึงบนนั้น เราให้ความสนใจกับองค์พระมากกว่าไม้ที่แขวนพระองค์ ฉลองของวันนี้จึงให้ความสำคัญกับองค์พระเยซูเจ้า ถึงพระธรรมล้ำลึกของการทรมานของพระองค์มากกว่า และที่สำคัญไม้กางเขน บอกถึงความรักความเกลียดชัง และความรอดพ้นในเวลาเดียวกัน ไม้กางเขนบอกเราว่าพระเจ้าทรงรักเรามาก ถึงขั้นยอมตายบนไม้กางเขน ไม้กางเขนยังบอกเราว่ามนุษย์เกลียดพระองค์มากจนจับพระองค์ไปตรึง เยี่ยงผู้ร้าย ไม้กางเขนยังบอกเราว่า มนุษย์รอดได้ก็เพราะไม้กางเขนนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับเราขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงรักเราถึงเพียงนี้ครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน